ฮัลโหลสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Rich Crypto นะครับในวันที่ 20 นะครับ ก็ 4 ทุ่มครึ่งคืนนี้นะครับทรัมป์รับตำแหน่งนะครับ แล้วก็ เหรียญลุงนะครับโดนเทไปแล้วนะครับ ก่อนที่จะถึงวันนี้นะ ก็อาจจะเทรับลงมาก่อนนะครับ แล้วก็มีเหรียญของเมียเขานะครับเมลาเนียนะครับ ที่โผล่ขึ้นมาตอนนี้ก็เห็นเขาว่าจะ เริ่ม short กันแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าจะเละหรือเปล่ามาลุ้นกันดูแล้วกันอ่ะ คืนนี้นะครับ ช่วงเวลาไทยไม่ได้กำหนดไว้ชัดเจนเท่าไหร่นะครับ มี Inauguration Day ก็คือวันรับตำแหน่งนั่นเองนะ แล้วก็ ในส่วนของ Friday นะครับ วันศุกร์มี Existing Home นะครับ สัปดาห์หน้ามีวันพฤหัสนะครับ Fed Rate Cut นะครับ จะ cut หรือไม่ cut หรือจะ remain นะครับ ก็มาลุ้นกันดูอีกอาทิตย์หนึ่งดังนั้นสัปดาห์นี้ถ้าจะบินขึ้นมาก็ยังอาจจะยังไม่ได้บินเยอะมาก เพราะว่าลุงมานะครับ ตามสูตรเลยนะครับ ก็อาจจะไปก้มคารวะลุงอีกเหมือนเดิมสักวันจันทร์อังคารอะไรประมาณนี้นะครับ ดังนั้นสัปดาห์นี้ถ้าขึ้นไปก็ ใจเย็นๆนะครับ อย่าเพิ่งคิดว่ามันจะขึ้นยาวๆ อาจจะแบบขึ้น TP เสร็จก็รีบเผ่นแล้วกันอะไรประมาณนี้นะ ต่อมานะครับ Crypto Liquidation hit 1 billion over 24 hour นะครับ ทั้ง short ทั้ง long นี่ล้างกันเพลินเลยนะครับ เพราะว่า เมื่อคืนล้างสาย long วันนี้ล้างสาย short นะครับ ลากกลับแล้วทำ higher high ขึ้นมาด้วย ทีนี้ค่ำคืนนี้เนี่ยก็ต้องมาลุ้นกันต่อแล้วว่า จะพุ่งปิดขึ้นมา ได้อีกหรือเปล่านะครับ จะกลับมายืนที่เดิมหรือจะลงมา <coughs> ใหม่นะครับ ก็ ไม่รู้แต่ว่าการที่ลงมา test 100,000แล้วไม่หลุดเนี่ย มันเป็นการ retest ที่ค่อนข้างจะดูดีในมุมมองผมนะครับ ก็คิดว่าน่าจะเป็น retest เพื่อไปต่อนะ โดนัลด์ทรัมป์ meme coin drop 38% นะครับ as wife Melania นะครับ launch token นะครับ ก็อันนี้เขาก็หวังว่าอ่ะ เหรียญผัวไปแล้ว เหรียญเมียจะมานะครับ ก็ยกมือไหว้สวยๆสักทีนึงนะครับเผื่อจะบินกับเขาบ้างนะครับ ก็ น่าสนใจนะครับ ว่าจะไปทุบคืนนี้แหละนะครับเมลาเนียนะครับ does not match the distribution on their website อันนี้จริงๆถามว่า เป็นเหรียญที่อาจจะแบบรีบออกมาเร็วเกินไปยังแบบไม่อะไรหรือเปล่า ก็เลย คนก็เลยแบบไม่ได้ให้ความสำคัญเท่ากับเหรียญทรัมป์นะครับ Bitcoin hit new all time high above 109K นะครับ ahead of Trump inauguration วันนี้นะครับ ก็ลากขึ้นไปแล้วก็ อีกข่าวหนึ่งนะครับเขาบอก 99K Trump Punk Protection นะครับ Fighting to no Bitcoin this week นะครับ มีอะไรบ้าง เขาบอก retake นะ ราคากลับวิ่งกลับขึ้นมานะครับ แล้วก็ อันนี้อะไรดูไม่ออก อ่ะ ตึงตึงตึงอ่ะ อันที่สอง strategic reserve hit นะครับ boil over นะ อันนี้ก็เป็นข่าว rumor มาว่าน่าจะเป็นแผนในการ reserve Bitcoin นะครับ แล้วก็ Fed Save Inflation Gloom for next week นะครับ อันนี้ก็เป็นสัปดาห์หน้านะครับ แล้วก็มีอะไรกันอันนี้นี่ดูแบบไม่ลดแน่นอนเนี่ยเห็นไหม90 กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ย99.5%คือไม่ลดนะครับ ก็เป็นไปตามคาดก็ราคาก็คงจะนิ่ง ๆ ซึม ๆ กันไปสักพักหนึ่งแล้วกัน อ่ะ Bitcoin avoid major exchange sell off นะครับ ก็ถ้ามันโดนเทยับก็ต้องระวังนิดนึงอะไรประมาณนี้เขาก็คงแบบไม่อยากให้มันโดนเทยับอ่ะเอออีกข่าวหนึ่งครับ BTC price near 110K after Trump Bitcoin reserve odds spike to 60%นะครับ ก็มีความเป็นไปได้ถึง 60%ที่จะreserve นะครับ AI predict Bitcoin price for 1 Feb นะครับ อันนี้กาวไว้ที่เท่าไหร่กันChatGPT บอกว่าราคาอาจจะลงมาแถวๆ98,000นะ อะไรประมาณนี้นะครับ ถามว่าเป็นไปได้ไหมก็ไม่แน่ คืนนี้ยังไม่รู้นะว่าราคาจะทิ้งดิ่งเหวลงไปหรือเปล่านะครับ อ่ะ ตัวแรก GPT 4 นะครับ บอกว่าราคาน่าจะประมาณแบบ102,500ตัวที่สอง98,000ตัวที่สาม11,250อันนี้บวกขึ้นมานะคอดีนะครับ อันนี้ก็ประมาณ104,800นะ150,000นะดังนั้นผมก็คิดว่าราคามันน่าจะอยู่โซน ถ้าให้เดานะ คิดว่ากรอบตัวนี้ถึงตัวนี้ดูน่าสนใจนะครับ104,000ถึง112,000นะครับ อ่ะ Why a February Bitcoin price correction is in the card นะครับ ก็อันนี้เขาบอกว่ามันอาจจะเริ่มกลับตัวลงในเดือนหน้าหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ คือในมุมมองผมผมก็คิดว่าเอาคอยแม่งเละกันไปหมดแล้ว มึงจะยัง correction อีกเหรอ มันควรจะเริ่มออก start bull run ได้แล้วนะครับ ในช่วงหลังจากนี้นะครับ Three altcoin to watch นะครับ in the fourth week of January นะครับ ก็มีเหรียญ Trump เหรียญ Sol เหรียญอะไรอะ XRP นะครับ XRP คืนนี้ก็เตรียมตัวนะครับ ถ้าแกรี่ออกก็อาจจะ dump ก็ได้นะ ไม่มีใครรู้นะ เออ แบบปั๊มขึ้นไปเสร็จแล้วก็ dump อะไรอย่างเงี้ย อาจจะแบบดีใจช่วงแรก เออ ออกก็เวอร์ แล้วก็ร่วง เออ Mr. Beast deny rumor of launching meme coin amid Solana collaborate buzz นะครับ ก็ไม่รู้จะใช้ชื่อว่าอะไรนะ เหรียญชื่อ Beast หรือว่าอะไรหรือเปล่านะ Mr. Beast นะครับ ก็เขาบอกว่าฉัน could probably launch a meme coin and make hundreds of millions of dollar but I IDK just feel icky I will pass รู้สึกไม่ค่อยดีนะครับ ที่จะทำอะไรอย่างนั้นนะครับ เออ เรียกง่ายว่าก็ไอพวกทำก็คือไอพวกปั่นเงินหาเงินแดกนั่นแหละนะอ่ะมาต่อที่ Ethereum นะครับ hit 7,000 this bull market if this pattern hold analyze นะครับ ก็ ตอนนี้ถ้าให้มองโซนแดงๆเนี่ยก็อาจจะอยู่แถวๆประมาณนะ 7-8 พันนะครับ ซึ่งมันจะขึ้นได้เท่าแบบแค่ 7,000 เองเหรอ เพราะของเดิมมันนั่งขึ้นมานั่ง 4,600 เนาะ high เก่าในช่วงปี 2021-22 เนี่ย แล้วรอบนี้มันจะขึ้นแค่นี้มันก็ดูกะโหลกกะลาไปหน่อยนะในความคิดผมนะครับ แต่ก็อ่ะเอาเป็นว่า 7,000 ถือเป็น first step ละกันนะอ่ะ Bitcoin see new all time high Chainlink expose 15% นะครับ แล้วก็เริ่มมานะ Chainlink อ่ะ Solana นะครับ turn key level into support analyze expect violent move before next leg up นะครับ ก็ร่วงค่อนข้างแรงนะครับ เมื่อเช้าร่วงกลับลงมาค่อนข้างแรงกลับลงมา retest ฐาน แล้วก็พยายามจะดันกลับ ตอนนี้ก็ต้องรอดูว่า Solana จะยืนตั้งฐานไหวไหมนะครับ เบรกออกไปได้หรือเปล่า หรือแค่เบรกมันก่อนมันไป 29 เท่าไหร่ น่าจะแถวๆ290 กว่านะครับ แล้วก็ไหลกลับลงมาเมื่อวานนี้ลงมาถึงเกือบ โอ้โห เกือบโซน 2 ยี่ที่เป็น double bottom เก่า แล้วก็หนีกลับขึ้นไปก่อนนะครับ ถือว่าลงกระชากลงมาค่อนข้างโหด อ่ะ ทีนี้อีกข่าวหนึ่งอ่ะ Dogecoin นะครับ Skyrocket soon ไหมนะครับ Chart Pattern Suggest ก็รออย่างเดียว break แล้ว retest แล้วรอปั๊มอย่างเดียวนะครับ จะมาหรือเปล่า Cardano slip นะครับอันนี้เรื่องปกตินะเรื่องลื่นเป็นเรื่องปกติของด้า500นะครับ ก็ลงมาปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บลงมา วันนี้ก็เด้งกลับไปที่1ดอลลาร์ใหม่อีกแล้ว ยังอยู่ตรงนี้ที่เดิม เมื่อไหร่มึงจะไป อ่ะ XRP hold strong up trend นะครับ show no sign of slowing นะก็จริงๆมันย่อลงมาเยอะแล้วนะ ตามที่บอกเลยก็กลับลงมาที่โซน3ดอลลาร์ไปแล้วนะครับ โซนที่บอกว่า เฮ้ย ลงมาให้เก็บแล้ว อาจจะกระตุกไปนิดหน่อยแดก SL อร่อยแล้วค่อยปั๊มกลับขึ้นไปหรือเปล่านะ มาลุ้นดู Ethereum price face another rejection นะครับ Will momentum return ก็ร่วงไปค่อนข้างแรง แต่วันนี้ก็เด้งกลับขึ้นมา แต่ว่ายัง break out ออกไปไม่ได้ เด้งกลับมาแต่เบรกไปไม่ได้ ก็ยังอยู่ในกรอบเดิมที่ยังมีโอกาสที่จะร่วงได้หรือขึ้นได้เช่นกันนะครับ BlackRock วันนี้วันจันทร์ยังไม่มาข้ามไปตลาดคริปโตวันนี้นะครับ ก็มีทั้งเขียวแดงนะครับสลับกันไปฝั่งของ Solana วันนี้ก็หงอยกันไปหน่อยนะจูปิเตอร์เจโตนู่นนี่นั่นอ่ะเละไปนะครับอ่ะ <coughs> ในชั่วโมงนี้มีตัวสวนมาคนเดียวคือ BTG กับ XRP นะที่เหลือดูซึมๆนิดนึงนะครับ ก็ไปดูที่ liquidation กันนิดนึงนะครับ liquidation วันนี้บอกว่าอะไร บอกว่าอ๋ออิ่มล่างอิ่มบนนะครับ จุกๆกันไป มีโอกาสที่จะขึ้นต่อนะครับ ไปที่ 111,000 เหรียญนะครับ ใน liquidation อันใกล้นี้นะครับ ขึ้นมาเปิดสามเหลี่ยมนะทำแฟกนะอ่ะทีนี้เรามาดูที่ดอลลาร์ก่อน ดอลลาร์วันนี้เปิดตลาดยังไม่เปิดนะครับ ดังนั้นข้ามทองเปิดยัง ทองเปิดแล้วนะ ก็ตามที่เราคาดการเลยก็คือทอง ขึ้นตาม Channel Parabolic ตรงนี้ขึ้นมานะครับ แล้วก็วันนี้เปิดแท่งกลับตัว ดันขึ้นมาชนแนวต้านกำลังจะลุ้นเบรกออกไป นะ ก็คิดว่าน่าจะมีลุ้นขึ้นต่อ ถ้าสัปดาห์หน้าเฟดคงที่อัตราดอกเบี้ยนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยก็ ต้องดูว่าดอลลาร์มันยังแข็งต่อไหม ถ้ามันแข็งต่อไอ้ทองมันก็ อาจจะซึมซึมนิ่งๆก่อน S&P นะครับ ยังไม่เปิดนะ NASDAQ ยังไม่เปิดนะครับ Nvidia เปิดยัง ปึ๊บยังไม่มานะครับอ่ะไปดูที่ total ของเราก่อน total ของเราเบรกขึ้นมา 1 2 วันนี้ทำ all time high ใหม่ก็จริงแต่ total ยัง break 3.7 trillion ขึ้นไปไม่ได้นะครับ พอขึ้นไปเสร็จปุ๊บมีการกระชากกลับลงมา 2 แท่งติด ดังนั้นตรงนี้ต้องดูว่าจะยืนที่โซน 3.6 ไหวไหม ถ้ายืน 3.6 ได้อาจจะพอมีลุ้นขึ้นต่อนะครับ แต่ว่า แอบเสียวๆเนาะ เพราะว่าถ้าคุณเห็นตรงนี้มันเกิด bear เนาะ bear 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 ลงมาเรื่อยๆเลย ดังนั้นตรงนี้ผมก็คิดว่า ขึ้นหลอก นะ แต่มันก็มี dump ลงมาเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ปั๊มกลับขึ้นมาแต่การปั๊มขึ้นมารอบนี้ทำ higher high แต่ว่าก็ยังเป็น higher low ใน RSI นะครับ ดังนั้นไม่รู้ว่าคืนนี้จะสามารถที่จะดันทะลุแนวต้านหนีขึ้นไปได้ไหม ถ้าหนีขึ้นไปได้คราวนี้เราจะเข้าสู่ตลาด bull run ของจริง จริงๆ ตรงนี้ก็คือว่าเบรกขึ้นไปปุ๊บ ลงมา retest retest เสร็จ ลากกลับขึ้นใหม่ แต่ว่า ยังคงอยู่ในกรอบ bearish สำหรับ RSI ยังเบรกไม่ได้นะครับ ภาพรวมใหญ่ๆ ยังมองว่าอาจจะมีโอกาส dump อยู่ Total 2 ก็เช่นกันนะครับ เบรก 1.52 โซน high เดิมไม่ได้นะครับ ลากกลับลงมา retest ไม่ผ่านกลับขึ้นใหม่ๆ ไม่ผ่านนะครับ ก็ยังไม่ให้ออกเดินทางเช่นกัน ดังนั้นตรงนี้จริงๆ แล้วเรามองว่าเอ้ยมัน break channel ไปแล้ว แต่ว่ากลับลงมา retest แรงไปหน่อย เออพอ retest แรงอย่างนี้ก็ ต้องลุ้นให้ผ่านข้างบนออกไปไม่ได้ ก็กลับลงมาใหม่นะครับ ยังไม่ให้วิ่ง อ่ะ total 3 เช่นกันหนีขึ้นมาไม่ผ่าน 1.1 โดนกดกลับลงมาใหม่ พยายามจะกลับตัวขึ้นมาอีกหนึ่งครั้งนะครับ ตรงนี้ลักษณะ การกลับตัวขึ้นมาเนี่ยเป็นลักษณะของ broadening wedge ประมาณนี้นะครับ ก็คือแตะบนแตะล่าง แตะบนแตะล่าง อาจจะไม่ผ่านตรงนี้อาจจะลงมาแตะล่างอีกรอบก็ได้ แล้วก็มีแนวรับเช่นนี้นะที่เฉียงเฉียงพาดมานะครับ ก็เป็นแนวรับ retest แล้วก็ลากกลับ แต่ต้องผ่าน 1.1 ให้ได้ถึงจะเริ่ม start bull run นะครับ ทีนี้มาในฝั่ง USDT กันบ้างนะครับ ตอนนี้สัญญาณการลงมามีการทำ lower low แต่ถ้าคุณสังเกต RSI มันเกิดสัญญาณ hidden bull ดังนั้น มันก็ยังไม่ยอมที่จะลงไปง่าย ๆนะครับ ใน 4 ชั่วโมงตอนนี้มันยังสู้ตายอยู่นะครับ ยังไม่ยอมแพ้ แม้จะเห็น lower low ตรงนี้ แต่ตรงนี้ดันเกิดทำ lower high ขึ้นมา เลยเกิดสัญญาณ hidden bull เกิดขึ้น ถ้ามันเปิดอย่างนี้แปลว่าคืนนี้เตรียมรับแรงกระแทกอีกหนึ่งรอบนะครับ หลังรับตำแหน่งเสร็จอาจจะเละก็ได้ หรืออีกกรณีหนึ่งก็คือถ้ามันเบรกกลับขึ้นมา ไม่ได้อาจจะแบบร่วงลงใหม่ๆอะไรเงี้ยก็โอเคนะครับ แต่ว่าก็ ยังพูดยากว่ามันจะลงหรือไม่ลง Time Frame Day นะครับ แท่งแดงใหญ่มา อันนี้ถือว่าถ้าปิดแบบนี้โอเคนะ แต่ถ้าเกิดว่า 4 ชั่วโมงมันลากหนีกลับขึ้นไม่ได้ก็ ระมัดระวังอันนิดนึงนะครับ ว่ามันจะไม่ยอมลงง่ายๆนะครับ ในระดับ week นะครับ เรายังมองว่ามันยังเปิดแท่งลงมาอยู่นะครับ แต่ว่ามันยังไม่หลุดทะลุ low เก่า ต้องให้มันหลุด low เก่าต่ำกว่า 3.7 ลงไป Bitcoin Dominance นะครับ ตอนนี้ก็ลากขึ้นมาเต็มที่เลยนะครับ ก็มาแปลว่าไม่ยอมให้เอาคอยวิ่งนั่นเองนะ ก็กำลังจะเบรกแนวต้านขึ้นไป ถ้ามันเผลอเบรกขึ้นไปได้ก็แปลว่าเอาคอย นิ่งไปก่อน นิ่งไว้นะครับ นิ่งนิ่งนิ่งไว้ก่อน อะไรประมาณนี้นะ 1 2 3 ยังติดมีแนวต้าน เฉียงเฉียงด้านนี้นะครับ ที่ยัง สกัดดาวรุ่งเอาไว้อยู่ ต้องลุ้นให้เบรกหนีขึ้นมาให้ได้นะ ถึงจะขึ้นต่อนะครับ แต่ว่าคนที่ขึ้นก็คือ BTC คนเดียว นะ มาที่ฝั่งของ BTC กันบ้างนะครับ ก็คือมีการ เบรกขึ้นไปกลับลงมา retest เห็นไหม channel ที่เรามองไว้เสร็จปุ๊บ พอมันเปิดแท่งกลับตัวมาได้นี่มันลากกลับขึ้นมาเลย แต่การลากกลับขึ้นมาครั้งนี้ก็อย่างที่บอกแหละว่า มันมี ลักษณะของ bearish อยู่ซ่อนอยู่ในนี้ด้วยอีกหนึ่งครั้ง ดังนั้นมันก็อาจจะขึ้นมาเพื่อตั้งฐาน sideway ออกข้างหรืออะไรต่างๆกันไปก่อน คิดว่ายังไม่ได้วิ่งกันในคืนนี้ แล้วเผลอๆคืนนี้ หลัง ประธานาธิบดีคนใหม่เข้ารับตำแหน่งเสร็จ อาจจะมีลากกลับลงมาด้วยนะครับ ถ้าดูทรงถ้าเบรกตรงนี้ไม่ได้นะ แต่ถ้าเบรกขึ้นไม่ได้เนี่ยโอเคเลย ก็จะเริ่ม start new high แน่นอน 112 114 น่าจะมา 120 อะไรอย่างเงี้ยก็ น่าจะได้ลุ้นอยู่นะครับ เพราะจริงๆ ถ้าเราวัดตาม fact หรือวัดตามคลื่นมันจริงๆอ่ะมันควรจะไปได้มากกว่านี้แต่ ตอนนี้มันอาจจะแบบว่า เอ้ย ขอสกัดดาวรุ่งไว้ก่อน ยังไม่อยากให้ขึ้นเร็วเดี๋ยวเงินเฟ้อเยอะนู่นนี่นั่นก็ว่าไปนะ อ่ะตามนี้นะครับ แต่ time frame day นะครับ ถ้าเกิดเราดูจาก RSI จริงๆ เนี่ย จะถือว่ามีการเบรกออกมาแล้วก็ได้นะ เช่นกดตรงนี้ปึ๊บเบรกขึ้นมา retest นะครับ แล้วก็พยายามที่จะหนีขึ้นไปนะ ตอนนี้ เบรกปึ๊กปึ๊กปึ๊กขึ้นมานะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราลากมาตรงนี้ต่อ มันก็ยังมีแนวต้านถัดไปอยู่ ดังนั้น ก็ยังบอกได้ไม่เต็มที่นะ แต่แท่ง day วันนี้มาสวยนะครับ แท่ง week ตอนนี้ก็มาค่อนข้างจะดูดีเหมือนอยากขึ้นต่อนะครับ มาลุ้นกันดูแล้วกันว่าคืนนี้เราจะผ่านแนวต้านสำคัญไปได้หรือไม่นะครับอ่ะตรงนี้ไปดูในส่วนของ pattern เนาะ อันนี้ที่เคยให้ไว้นะครับ ก็มีลักษณะของตัว Butterfly แต่ว่า น่าจะ fail ไปแล้วนะครับ ดังนั้นตรงนี้เราก็ ลุ้นแล้วกันนะว่า ควรจะไม่กลับลงมาต่ำกว่า 6,600 หรือประมาณโซน 105,000 บริเวณนี้ ถ้าเกิดว่าไม่หลุด 2 โซนนี้ คิดว่าขึ้นต่อได้ Ethereum นะครับ เมื่อเช้ากระชากกลับลงมาค่อนข้างรุนแรงนะ ก็กลับลงมาทดสอบโซน 313 นะครับ แล้ววันนี้ลากกลับขึ้นมาใหม่ที่ 3455 ก็ไม่ผ่าน ก็ลากกลับลงมาใหม่ ยังโดนกดลงมานะครับ ตาม falling wedge อยู่นะครับ สถานการณ์ตอนนี้ก็ ค่อนข้างที่จะมองไม่ออกเหมือนกันว่าแม่งเล่น pattern อะไรกันอยู่นะ เอาเป็นว่าขึ้นไปปุ๊บ 1 2 ปุ๊บเบรกลงมาข้างล่าง แล้วก็ขึ้นไปใหม่ แล้วก็ลงมาใหม่ แล้วก็ขึ้นไปใหม่ มึงเล่นอะไรของมึงเนี่ย ก็ กูก็ไปไม่เป็นเหมือนกัน กูเจอ pattern อย่างนี้ก็นานๆจะเจอกันทีนะ แบบที่แบบลากขึ้น ลากลง ลากขึ้น ลากลง ลากกลับอะไรอย่างเงี้ย งั้นมองภาพใหญ่ๆ ตอนนี้ก็คือยังอยู่ใน falling wedge เนาะ เมื่อไหร่เบรกข้างบนได้ค่อยว่ากันนะครับ ยืนเหนือ 3,500 3,600 ได้ โอเค รู้เรื่อง ถ้ายังเบรกไม่ได้ ยังมีโอกาสที่จะ slope down ลงมาที่ 2,800 อีกรอบนึงนะ ก็ขึ้นอยู่กับว่าตลาดจะให้ไปกี่โมงนะ ตอนนี้คือแนวรับนี่ก็แบบ โอ้โห เจ็บช้ำน้ำใจเต็มเต็มที่แล้ว แต่ถามว่า divergence อะไรมีไหม จริงๆมันมีตรงนี้ ตึ๊ดๆ ลากลงนี่ ลากกลับ ลากขึ้น ลากลง เพลินมึงละ แดกทั้ง long ทั้ง short เลยนะ นะ ตอนนี้ก็ปล่อยดูสถานการณ์ไป แต่ว่าอ่ะ ขึ้นมาตรงนี้เหมือนมีการ swing momentum อ่ะ น่าจะแบบว่าถ้าเกิดพุ่งออกไปได้จริงๆ นี่คงพุ่งแรงใช้ได้อยู่เหมือนกัน อารมณ์แบบคนเก็บกดอ่ะ นะ ตามนี้นะครับ ตอนนี้เส้นกดแนวต้านโซน 3,400 นะครับ ส่วนแนวรับก็ จะยกขึ้นมาแถวๆ 3,150 ถ้าหลุดไปก็ไหลยาวนะครับ กลับบ้านเก่า BNB เช่นเดียวกันนะครับ วิ่งตุบตับลงมาเกิดไดไหมตรงนี้มีไดนะครับ ลากกลับขึ้นมาที่เดิมนะครับทำ higher high ได้นิดหน่อย แต่ว่าก็ ยัง slow down ลงมานะครับ Let slow get down little bit นะครับ ตรงนี้ก็ ยังไม่ได้ขยับไปไหนเหมือนกัน เบรกได้ fake ลาก fake ลากนะครับ เหมือนเก่านะ ก็รอปลายทางปลายอุโมงค์ ไม่รู้เดือนกุมภาจะมีอีเวนต์อะไรให้เรา ได้บินหรือว่าได้ทุบนะครับ ก็มาลุ้นเอาแล้วกัน ตอนนี้ก็มีแนวรับขาขึ้น ตรงนี้แล้วก็ปลายอุโมงค์ของสามเหลี่ยมตรงนี้ถ้าเบรกได้น่าจะพุ่งแรง แต่ว่าพุ่งขึ้นหรือพุ่งลงแค่นั้นเอง ดาด้านะครับ ก็ กลับมาที่เก่านะครับ ที่เราคุ้นเคยโซน1ดอลลาร์นะหลุดลงไปด้วยนะ แล้วก็กลับมาใหม่นะครับ กลับมายืนที่โซน 1.0 กว่าอีกหนึ่งครั้งแล้วก็กรอบสามเหลี่ยมตรงนี้ fail นะครับ ก็ มาตีให้มันใหม่ตรงนี้นะ ก็รอดูว่าเมื่อไหร่จะเบรกไป 1.15 คือแนวต้านสำคัญของดาด้าถ้าผ่านได้น่าจะพุ่งปิวขึ้นมา มาที่ XRP คืนนี้นะครับ ก็ถ้าแกรี่ออกก็คงจะปิวขึ้นไปก่อน แล้วค่อยทุบ กลับลงมา เพราะว่าอะไร เพราะว่าลักษณะตอนนี้เท่าที่ดู1 2 3 4 จบไปแล้ว ตอนนี้กำลังจะขึ้น wave 5 ซึ่ง 5 เนี่ย เราไม่รู้ว่าจะผ่านแนวต้าน high เดิมไปได้ไหม ถ้าผ่านได้ก็ไปลุ้นที่ 4 ดอล แล้วก็ 3.7 ด้านบนตรงนี้ต่อนะ ต่อมามาดูที่ XLM นะครับ XLM ก็มีลักษณะตรงนี้ 1 2 3 แต่เบรกไม่ได้ลงมาใหม่ ก็กลายเป็นกรอบ rising wedge ซึ่งลักษณะของ rising wedge ส่วนใหญ่มันก็มักจะลากลง แต่ว่าบางครั้งมันก็มีโอกาสที่จะหนีขึ้นไปได้ถ้าเบรก 0.5 ทะลุขึ้นไป ต่อมาที่ Solana นะครับ Solana หลุดลงมานะครับ กลับมา test ลึกมากนะครับ ถึงประมาณโซน 230 แล้วก็ลากกลับขึ้นมาผ่านไปได้ด้วยใช่นะครับ แต่ว่าผ่าน high เดิม 275 ไม่ได้ ตรงนี้นะ ลากไส้กลับลงมา retest EMA 9 กันไปก่อนนะครับ รอดูกันว่าตรงนี้การ retest จะ slider กลับลงมาข้างล่างไหม ถ้ากลับลงมาก็แปลว่า fake out แล้วเตรียม dump แล้ว อาจจะหมดรอบนะครับ ไปดูกันต่อในส่วนของ AAVE นะครับ ตรงนี้ถ้ามองจากภาพใหญ่นะครับ น้องมีการเบรกแนวต้านออกมาได้นะครับ หัวโผล่มานิดนึงกำลังยืนตั้งฐานอยู่ ถ้ายืนตั้งฐานสวยๆดีๆนะครับ ไม่หลุดต่ำกลับลงมาเยอะ กลับมา 340 ลงมาอันนี้ไม่สวย ก็อาจจะมีโอกาสที่จะวกปั๊มขึ้นไปข้างบนใหม่อีกหนึ่งรอบเช่นกันนะครับ ตอนนี้ก็ดูทรงแล้วก็ถามว่าสวยไหมก็สวยนะ ไปดูกันที่ Algo ต่อนะครับ Algo มีการเบรกออกไปตรงนี้ปึ๊บ แล้วก็ลงมา retest นะครับ retest ตรงนี้มี double bottom เก่านะ ก็ retest สวยอยู่นะครับ แล้วก็ตรงนี้ปัจจุบันเนี่ยกำลังจะ breakout ออกไปอีกหนึ่งครั้ง หัวทิ่มโผล่ขึ้นมาแต่ว่ามีการมุดกลับลงมาเล็กน้อยนะ ก็น่าจะเขย่าเมานิดนึงนะครับ ก่อนที่จะลุ้นว่าคืนนี้จะขึ้นตามไปหรือเปล่านะ HBAR นะครับ ตรงนี้ก็เหมือนกันเบรกขึ้นไปนะครับ แล้วก็ย่อกลับลงมา retest โซนนี้ 1 2 นี่เนี่ย 1 2 3 โซนบริเวณ 0.32 ตรงนี้นะครับ เป็นแนวรับสำคัญรับเอาไว้อยู่ ก็เปิดแท่งสวนกลับขึ้นไปนะครับ ปล่อยมาสวน ตอนนี้ก็ลุ้นที่จะขึ้นต่อกันไปแล้วกันนะครับสำหรับตรงนี้ก็อาจจะแบบเบรก4ปุ๊บ 1 2 3 4 5 ขึ้นไปจบ wave 5 ข้างบน ซึ่งถ้าคาดการไว้ก็อาจจะสัก 0.5 ก็กำลังสวยๆนะอ่ะต่อมานะครับ ไปดูกันที่จูปิเตอร์กับจุ๊บกันนิดนึงนะครับ จริงๆวันนี้ก็มีเตรียมแผนเอาไว้นิดหน่อยอ่ะจูปิเตอร์มี double bottom ตรงนี้นะครับ มีการเบรกขึ้นไปแล้วก็กลับลงมา retest ลึกไปนิดนึงนะครับ ลงลึกถึง 0.9 นะ แต่ว่าก็ตอนนี้พยายามจะเด้งกลับตัวขึ้นมานะครับ ก็ต้องรอดูกันว่าจะสามารถปิดกลับขึ้นมาได้ไหม หรือว่าจะ fake กลับลงมานะครับ เจโตก็เหมือนกันนะครับ เจโตก็คือเบรกเส้นกดใหญ่ตรงนี้ปึ๊บมาแล้วก็ retest นะครับ ยืนไหวที่ 2.8 แล้วก็พยายามจะเด้งกลับตัวขึ้นมานะก็ต้องรอดูกันว่าจะสามารถปิดหนีกรอบแนวต้านกลับขึ้นไปข้างบนได้หรือไม่นะครับ ตรงนี้ปิดไปได้แค่ใช่ อาจจะลงมาใหม่คืนนี้แล้วก็ปั๊มขึ้นไปต่อหรือเปล่านะต้องรอดูมันปิดแท่ง4ชั่วโมงอีกทีหนึ่งนะครับ ตอนทุ่มหนึ่ง ถ้าปิดไม่สวยอาจจะโดนลากลงอ่ะทีนี้มาที่ลิงก์นะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าวันนี้ก็เด้งกลับเหมือนกัน ลากลงมาปุ๊บ retest นะครับ23 ลากกลับขึ้นไป27 ไม่ผ่านนะครับ กลับลงมาใหม่อีกแล้ว โซนนี้ก็เป็นโซนแนวรับเก่า ถ้าไม่หลุดนะครับ กลับลงมา ตรงนี้ก็มองเป็นการ retest ได้เหมือนกันแต่ว่า มันก็ดูแปลกๆเนาะ retest ลึกหน่อย เป็นการ retest ที่ทะลุ double bottom ทุกตัวเลย แล้วก็เด้งกลับขึ้นมานะครับ แต่ว่าผ่านเกาะโซนบริเวณ high เดิมไม่ได้โซน 27 นะ ผ่าน 27 ได้ลุ้นกลับตัวขึ้นมาโซน 31 อีกหนึ่งครั้ง แต่ดูทรงแล้วน่าจะอยากขึ้นมากกว่าอยากลง BCH อ่ะ ตัวนี้ยัง sideway อยู่ในกรอบ เป็นการลงมาแล้วก็ sideway ออกข้างแบบนี้นะครับ ก็ถ้าหนี 500 ไม่ได้ ยังมีโอกาสที่จะทำ bear flag วิ่งลงข้างล่างเหมือนกันนะครับ หลาย ๆ ตัวมันก็มาทรงคล้าย ๆ กับ bear flag อยู่อ่ะส่วน LTC ก็เหมือนกันเบรกขึ้นไปนะครับ ลงมา retest ฐานที่เป็น double เก่าตรงนี้นะครับ ยืนไหว อาจจะมีลุ้นที่จะผลักดันตัวเองดันขึ้นไปนะ ก็ต้องรอดูกันว่าค่ำคืนนี้ตลาดจะร่วงยับกลับมา หรือว่าจะดันราคาหนีกลับขึ้นไปข้างบนได้หรือไม่นะครับอ่ะ ENS นะครับ เริ่มเห็นสัญญาณนะในฝั่งของ Ethereum เนี่ย ตอนนี้เราจะเห็นว่าหลายตัวนะครับ เริ่มที่จะไม่อยู่นิ่งแล้วนะครับ หลังจากที่มีคนด่ากันเยอะๆนะหนึ่งสองสามไม่รู้ว่าตรงนี้จะเกิดการทำ reverse head and shoulder วิ่งกลับขึ้นไปข้างบนไหมเบรกเส้นกดออกมาแล้วนะครับ แต่ยังทำ higher high ไม่ได้ ต้องให้หนีทำ higher high สัก 38.6 ขึ้นไปนะครับ ก็มีโอกาสที่จะพุ่งกลับตัวขึ้นต่อ ไปต่อกันที่ Doge กับ Shiba นะครับอ่ะ Doge ตอนนี้มองกรอบประมาณนี้ค่อยๆไต่ขึ้นมานะครับ แต่ว่าตรงนี้ก็แอบมองว่าเป็นลักษณะของ bear flag ได้อยู่ ถ้าหลุดกลับลงมาทำ lower low ต่ำกว่า 0.3 อันนี้แปลว่าจบขาขึ้นแล้ว เตรียมที่จะลงขา C ทันทีนะ แต่ก็ตอนนี้ถ้าให้มองก็คือมีการเบรกขึ้นมาแล้วก็retest สวยๆ อาจจะมีพอมีลุ้นที่จะยังดันราคาขึ้นต่อได้นะครับ มาดูที่ชิบะกันบ้างนะครับ ตอนนี้ก็เบรกไม่ได้ 1 2 นะครับ แล้วก็ลงมาทดสอบแนวรับนะครับ โซนบริเวณ 1,970 นะ โดยประมาณนะครับ ถ้ายืนไหวตั้งฐานได้ตรงนี้ อาจจะเป็นสัญญาณกลับตัวที่ดีนะครับ ก็เราจะเริ่มเห็นมีสัญญาณ hidden bull ตรงนี้เกิดขึ้นนะครับ 1 2 3 ตรงนี้เกิด hidden แต่ขึ้นมาแนวต้านยังอีกเยอะ ดังนั้นอาจจะ sideway ออกข้างนะครับ แล้วก็รวบรวมกำลังในการพุ่งเหมือนเดิมตามสูตรของเหรียญชิบะนะครับ จะชอบแบบตั้งเขาเรียกตั้งตรงไปเรื่อยๆ พอถึงเวลาปุ๊บก็เบรกพุ่งนะครับ เบรกพุ่งอย่างเดียวอ่ะทีนี้มาดูที่เจ้าทรัมป์กันนิดนึงนะครับ เจ้าทรัมป์เนี่ย แนวต้านตอนนี้อยู่ที่ 60 นะครับ ส่วนแนวรับเนี่ย คิดว่าคืนนี้จะพุ่งอีกหนึ่งรอบแล้วก็จบรอบทันที คิดว่าอย่างนั้นนะ เออ แต่ไม่รู้ว่าถ้าเกิดว่าหลุดแนวรับโซนบริเวณแถวแถว50 ไป อันนี้ไม่ต้องสืบแล้ว อาจจะร่วงลงต่อนะครับ เออ อันนี้คือสำหรับเจ้าทรัมป์ตอนนี้นะครับ อ่ะ เมลาเนีย ตัวนี้ไม่ได้ถูก list ในเจ้าใหญ่ๆ แต่ว่าก็พอจะเขาเรียกว่าอะไรเดีย ก็พอจะเห็นบ้างนะครับ ที่กำลังจะโดน short นี่เปิดเหรียญใหม่มานะครับ เมลาเนีย ขึ้นมาปุ๊บ ลงมาปั๊บ อย่างนี้ ถามว่าน่าเล่นไหมก็ ไม่รู้เหมือนกันนะ ลองดูฟิมิกดิ อ่ะ ฟิมิกเปิดมา10ดอลนะครับ เปิดราคามาก็สูงซะด้วย แล้วก็ราคาก็ sideway down ทันทีนะครับ ดังนั้น ก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ แปลว่าคนอาจจะแบบไม่ได้ให้ความสำคัญกับเมียของทรัมป์เพราะว่ามึงไม่ได้เกี่ยวอะไรด้วย มึงจะมาเกาะกระแสแดก ก็ไม่ได้นะครับอ่ะแต่ว่าแนวต้านตอนนี้ที่เห็นก็คือโซนประมาณ 11 ถึง 11.55 นะครับ ถ้าเบรกได้อาจจะมีฟุก ลากขึ้น นะ โอเค วันนี้ก็มาประมาณนี้แล้วกันนะครับ หากใครชื่นชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามนะครับ เพื่อ จะได้ไม่พลาดนะครับ ในการวิเคราะห์วันรุ่งขึ้นนะครับ ยังไงวันนี้ก็ ไปลุ้นกันเองนะครับ ช่วงประมาณ 4 ทุ่มครึ่งนะครับ ว่า ตลาดจะเอายังไงนะครับ Convex ตรงนี้ก็เหมือนอยากขึ้นเหมือนกันเนาะ โอเค วันนี้แค่นี้นะครับ ฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับ